ธรรมะเป็นยารักษาความเศร้า ธรรมะเป็นยาบรรเทาความเสื่อม ธรรมะเป็นยาเชื่อมความสัมพันธไมตรี ธรรมะเป็นบุพการีของความรู้ ธรรมะเป็นยากำจัดศัตรู คือความชั่วในตัวคน หัวใจที่ไร้ธรรม มีแต่จะชอกช้ำอยู่ร่ำไป ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพและขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระพร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปเพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้เหตุแห่งสุข รู้เหตุแห่งทุกข์ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่านนั่งตามสบาย วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันดีมงคลดีฤกษ์ดียามดีสว่างดีรุ่งดี ของเราท่านทั้งหลายอีกวันหนึ่ง นะนั่นก็คือเป็น วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์เดือน กันยายนนะ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนจิตใจของเราทั้งท่านทั้งหลายไม่ให้ประมาท ในการทำคุณงามความดี นะบางคนบางท่านก็อาจจะอาศัยวันนี้แหละนะคุณโยม นะทำความคุณงามความดีให้กับชีวิตของตนเอง เพราะว่าบางคนบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกในวัน ปกตินะ นะก็เลยอาศัยวันพระนี่แหละนะ เปิดช่องเปิดโอกาสให้กับชีวิตของตนเอง ได้มีโอกาสมาทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้น ทางกายทางวาจาและทางใจ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ความดีนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีประโยชน์ต่อชีวิตของเรามาก ทั้งในภพนี้แล้วก็ในภพต่อๆไปด้วย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ความสำคัญ นะกับการทำคุณงามความดีตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่โยม ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดเราจึงต้องรีบเร่งกอบโกยตักตวงสั่งสมอบรมในการทำคุณงามความดีให้มาก มีพระคาถาที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัส เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีเอาไว้ว่า อเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ความดีควรรีบทำเสียตั้งแต่วันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถที่จะต่อสู้หรือเอาชนะกับมัจจุราชได้เลย เพราะฉะนั้นชีวิตจะมีค่าก็ต่อเมื่อมีดีและมีคุณ ทั้ง คุณประโยชน์ทั้งคุณงามความดี ความดีเป็นสิ่งที่มีค่ากว่าทรัพย์ภายนอกมีเงินทองเป็นต้น ช่วยให้ผู้บำเพ็ญไม่ตกอับทั้งขณะที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ความดีควรทำควรมีให้มาก ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป อีกในหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า ชีวิตถูกชรานำเข้าไปใกล้ความเป็นผู้มีอายุสั้น เมื่อชีวิตถูกชรานำเข้าไปใกล้อย่างนี้แล้วย่อมไม่มีที่ต้านทาน เมื่อบุคคลเล็งเห็นภัยในความตายนี้ควรทำบุญทั้งหลายอันจะนำความสุขมาให้ ความสำรวมทางกายทางวาจาและทางใจ ในโลกนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสุขแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วผู้ซึ่งสั่งสมบุญเอาไว้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ อีกอย่างหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเตือนเอาไว้ว่า หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมาสังขาราอปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราขอเตือนเธอทั้งหลายเป็นครั้งสุดท้ายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่รู้ว่าเราจะพลัดหรือเขาจะพราก เราจะจากหรือเขาจะจรที่ไหนเมื่อใดไม่มีใครกำหนดได้ทายออกหรือบอกถูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายพึงกระทำ ขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ พึงทำประโยชน์ให้เต็มที่ ทำดีให้มากที่สุด เพราะความดีเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของชีวิตที่แท้จริงได้ ความดีเป็นแก่นของชีวิต ความดีเท่านั้นที่จะ ปกปักรักษาคุ้มครองผู้บำเพ็ญ คือบุญกุศลหรือคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายกระทำเอาไว้แล้วเนี่ย เป็นเครื่องป้องกันภัย ป้องกันความทุกข์ความเดือดร้อนความวิบัติความขมขื่น ทั้งในภพนี้แล้วก็ในภพต่อๆไป ป้องกันไม่ให้เราตกไปสู่ในโลกที่ชั่ว คือป้องกันไม่ให้เราไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน ป้องกันให้ชีวิตของเรามีความสุขกายสบายจิต สมหวัง นะแล้วก็มีความเป็นอยู่สะดวกสบายในการดำเนินชีวิตทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ชีวิตของทุกคนที่เกิดมา ปิดฉากยุติลงคงไว้ที่ความตาย เพราะฉะนั้นทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้มีความตายเป็นที่สุดแต่ถึงกระนั้น แต่ถึงกระนั้นขึ้นชื่อว่าความตายย่อมไม่มีใครปรารถนา และมักจะถูกรังเกียจ แม้เพียงใคร พูดเรื่องความตายให้ได้ยิน เราก็ตัดพ้อหาว่าปากเสนียด คุณโยมรู้จักปากเสนียดไหมเป็นไง พูดไม่เป็นมงคล ในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้ว่า วิสัยของบุคคลผู้เป็นบัณฑิตผู้มีปัญญา พึงทำอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ ทำอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ทำสิ่งที่มีปกติ ที่มีโทษให้กลับกลายเป็นคุณ ทำสิ่งที่เหลวไหลให้กลายเป็นสาระ แปลสิ่งที่เป็นทุกข์ให้กลายเป็นสติปัญญา เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ความตาย เป็นสิ่งสุดท้ายหรือเป็นการสิ้นสุด ปัญหาทุกอย่าง ไม่ต้องดิ้นรน ไขว่คว้าแสวงหาแก่งแย่งหรือ ไม่ต้องไป ยินดียินร้ายกับใคร คือหมายความว่าเมื่อความตายมาตัดชีวิตของเราแล้วเนี่ย ปัญหาทุกอย่างมันก็จบลงคุณโยม ไม่ต้องไปชิงดีชิงเด่นกับใครเป็นต้น แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าตายแล้วมันไม่ใช่จบ ชีวิตเราไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย แต่ชีวิตของเราจะต้องดำเนินไปอย่างนี้อีกคือ เกิดตายเกิดตายอย่างนี้ไปอีกคุณโยม เกิดตายเกิดตายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิต มีค่าโอกาสมีคุณ ควรเพิ่มพูนบุญให้ทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไป ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ตอนที่เรายังไม่ตายไปจากโลกนี้คุณโยม พยายาม รีบเร่งขนขวายในการทำบุญทำกุศลให้มาก เพราะว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะเป็นที่แท้จริงของชีวิตเรา ไม่มีอะไรที่จะป้องกันภัยอันตรายให้กับชีวิตของเราได้ ไม่มีอะไรที่จะป้องกันความทุกข์ความลำบากเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้นอกจากบุญ หรือคุณงามความดีเท่านั้นคุณโยม ฉะนั้นเราควรที่จะใช้เวลาตรงนี้คุณโยม ใช้โอกาสที่เราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์ ใช้โอกาสที่เราได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ล้ำค่าพาสัตว์ออกจากทุกข์ได้ ใช้โอกาสตรงนี้คุณโยม รีบเร่งในการสั่งสมบุญให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มีบุญมากชีวิตก็มีความสุขมาก มีบุญน้อยชีวิตก็มีความสุขน้อย ไม่มีบุญเลยชีวิตก็หาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาของชีวิตเราเหลือไม่มาก เดี๋ยวเราต้องไปแล้วคุณโยม ใช่ไหมคุณโยม คุณโยมจรุงใจ ไม่เห็นหน้าเห็นตาหลายวันไปไหน ไม่สบายหรือเปล่า อ๋อเตรียมตัวก่อนตาย ใช่หรือเปล่า ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ยที่มาทำบุญกันในวันนี้เราได้ชื่อว่ามาเตรียมตัวก่อนตายคุณโยม แต่ไม่ใช่ว่ามาเตรียมเฉพาะวันพระวันเดียวนะ ถ้าเตรียมเฉพาะวันเดียวคุณโยมก็ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ประมาท คุณโยมต้องเตรียมทุกวัน เตรียมทุกวันคุณโยม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นความตายเหมือนกับการย้ายบ้าน บ้านที่ผู้ละจากโลกนี้ไปแล้วจะเข้าไปอยู่อาศัย ก็มีอยู่เพียงสองหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรบ้างคุณโยม สองหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านสุคติและหมู่บ้านทุกขติ สภาพหรือภาวะของหมู่บ้านทั้งสองนี้ก็แตกต่างกัน หมู่บ้านสุคติมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นเป็นส่วนมาก ส่วนหมู่บ้านทุกขติมีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นส่วนมาก และผู้ที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านทั้งสองนี้ ก็สุดแท้แต่เหตุ ก็คือเหตุดีเหตุชั่วบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์เป็นต้น สภาพทั้งสองนี้ก็มีผล ไม่เหมือนกัน บุญให้ผลคืออะไร บุญนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ บาปนำไปสู่ทุคติอบายภูมิ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ทราบความเป็นจริงอย่างนี้ เราจะทำดีหรือทำชั่ว แน่นอนทีเดียวเราต้องทำดีใช่ไหม เพราะบุคคลผู้ปรารถนาความสุขก็ต้องสร้างเหตุดีเอาไว้ ชีวิตของผู้โยมจะสุขมากหรือสุขน้อยมันอยู่ที่การสร้างเหตุ หรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้ชีวิตของเรามีความสุขมากหรือมีความสุขน้อย มีความทุกข์มากหรือมีความทุกข์น้อย ฉะนั้นความสุขความทุกข์ความแตกต่างกันเป็นต้นของสัตว์ เขาเรียกว่าผลที่ปรากฏเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เป็นผล ผลเป็นเหมือนกระจกเงาส่องสะท้อนย้อนให้ดูตัวเองว่าในอดีตเราทำอะไรไว้บ้าง และการกระทำในปัจจุบันนี้ก็เป็นกระจก ส่องสะท้อนให้เราได้ เห็นผลในอนาคตว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร จะมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ถึงแม้ว่าจะมีมากมายถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ถ้าจะย่อให้เหลือสองก็คือเหตุกับผล เมื่อมีผลปรากฏก็แสดงว่าเราทำเหตุเอาไว้ เมื่อเราทำเหตุเอาไว้ผลย่อมปรากฏเกิดขึ้นแน่นอน ในอนาคตต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความสุข เราจะต้องหาโอกาสในการทำบุญให้มากขึ้น เพราะบุญเป็นชื่อของความสุข บุญเมื่อกล่าวโดยผล ได้แก่ความสุขกายสบายจิต อันบังเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้บำเพ็ญบุญ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนให้เราท่านทั้งหลาย หาโอกาส ในการบำเพ็ญบุญกุศลอยู่ทุกเมื่อ เมื่อโอกาสเอื้ออำนวยให้เราก็ควรรีบทำก็อยู่ เพราะบุญเป็นสิ่งที่นำความสุขมาให้ แม้ที่สุดใกล้จะสิ้นชีวิต สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส พระคาถาเอาไว้ว่าปุญญังสุขังชีวิตสังขยมหิ บุญยังสุขให้เกิดขึ้นในเวลาใกล้จะสิ้นชีวิต บุญใช่ว่าจะให้ความสุขเฉพาะในปัจจุบันชาตินี้เท่านั้นก็หาไม่ แต่บุญยังให้ความสุขและเป็นที่พึ่งอาศัยในโลกหน้าด้วย สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสพระคาถาเอาไว้ว่า ปุญญานิประโลกัสสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าดังนี้ จึงมีนักกวีท่านหนึ่ง แต่งเสริมเอาไว้ไพเราะว่า วิชาดีเป็นสหายเลี้ยงชีวิต ปัญญาสนิทเป็นสหายในเคหา บุญกุศลเป็นมิตรเมื่อมรณา จงคบหาสำคัญให้มั่นเอ่ย ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย บุญกุศลจึงเป็นสิ่งที่เราควรกระทำให้มากกว่าสิ่งอื่น ทรัพย์ภายใน ควรที่เราจะแสวงหาให้มากกว่าทรัพย์ภายนอกเพราะทรัพย์ภายนอกไม่ใช่ทรัพย์ที่ประเสริฐ ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงของชีวิตเรา เราพึ่งพาอาศัยทรัพย์ภายนอกมีเงินทองเป็นต้น ได้เฉพาะชาตินี้เท่านั้นคุณโยม คุณโยมจะแสวงหามามากสักเท่าไหร่ ก็หยิบเอาติดมือไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว เราจะต้องทิ้งทรัพย์เหล่านั้นเอาไว้ประจำโลกนี้ต่อไป ให้คนอื่นเขายื้อแย่งให้คนอื่นเขา แย่งชิงให้เขาอื่นเขาใช้สอยต่อไป ฉะนั้นทรัพย์ภายนอกไม่ใช่ทรัพย์ที่ประเสริฐ เพราะมันเป็นของที่ไม่แน่นอนมีความโยกคลอนสั่นไหวต้องพินาศไปเพราะภัยต่างๆมีโจรลักเอาไปเป็นต้น เมื่อตัวของเราตายไปแล้วก็ไม่เอาไม่สามารถติดตามตัวตนของเราไปได้เลย ซื้อความสุขไม่ได้ซื้อสุคติโลกสวรรค์ซื้อมรรคผลนิพพานไม่ได้ แตกต่างจากทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในคือบุญกุศลมีการให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญภาวนาเป็นต้นเหล่านี้เขาเรียกว่าทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐที่สุด เพราะมันเป็นของที่แน่นอนไม่มีความโยกคลอนสั่นไหวไม่พินาศไปเพราะภัยต่างๆมีโจรลักเอาไปไม่ได้ เมื่อตัวของเราตายไปแล้วก็ยังสามารถติดตามตัวตนของเราไปได้ด้วย ซื้อความสุขได้ซื้อสุคติโลกสวรรค์ได้ซื้อมรรคผลนิพพานได้ เราจะใช้ทรัพย์ภายในนี้ได้ตลอดชีวิตทุกชาติไป จนกว่าเราจะเข้านิพพานก็โยม เงินทองที่กุโยมมีอยู่กุโยมใช้ได้เพียงประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น ทำให้ชีวิตของโยมมีความสุขประเดี๋ยวประดาวแค่ชาตินี้เท่านั้นกุโยม เพราะฉะนั้นเมื่อเราท่านหลายได้ทราบความเป็นจริงของชีวิตดังนี้แล้วว่าทรัพย์ไม่เป็นสาระอันใดเลย เพราะอะไร เพราะต้องสาธารณะด้วยภัยห้าประการ มีโจรลักเอาไปได้เป็นต้น ฉะนั้นบุคคลผู้เป็นบัณฑิต จึงให้ทรัพย์เป็นทาน นั่นแหละจึงเป็นสาระ ร่างกายของเรามันก็ไม่เป็นสาระอันใดคุณโยม เพราะมันต้องสาธารณะด้วยโรคภัยมากมายเหลือเกิน ฉะนั้นคนที่ทำคุณงามความดี มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอ่อนน้อมถ่อมตน จึงได้ชื่อว่าเป็นสาระ ถือเอาสาระจากร่างกายไม่เป็นสาระ นี่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลผู้ฉลาดคุณโยม ชีวิตของเรามันก็ไม่เป็นสาระอะไร คือมันมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะมีความตายเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นการประกอบความเพียรในการเจริญภาวนา มีสมถะหรือวิปัสสนาจึงเป็นสาระของชีวิต ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อเราทั้งหลายได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตดังนี้แล้ว เราควรใช้เวลาของชีวิตทำสาระประโยชน์ให้มากที่สุด ก่อนที่ชีวิตของเราจะลาลับจากโลกนี้ไปคุณโยม คุณโยมมีบุญมากคุณโยมก็มีความสุขมากในอนาคต คุณโยมจะไม่ต้องลำบากมาก ในสังสารวัฏที่คุณโยมเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แต่ถ้าคุณโยมมีบุญน้อยเนี่ย ชีวิตของคุณโยมน่ากลัวมาก ภัยอันตรายในอนาคตรอคุณโยมอยู่มากมายเหลือเกิน ความทุกข์ความเดือดร้อนความวิบัติความขมขื่นรอคุณโยมอยู่ในอนาคตมากมายเหลือเกิน ฉะนั้นถ้าเราต้องการพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์เราต้อง ทำบุญเพิ่มพูนบุญให้ทวีคูณยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นอาตมาก็จะได้มาพูดในเรื่องของบุญ แต่ดูเวลาแล้วก็หมด หมดไปแล้วก็ยอมบุญ จะพูดเรื่องบุญช่วยตอนที่สอง บุญที่เราทำลงไปแล้วนี่ช่วยอะไรเราได้บ้างโยม มีประโยชน์มีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้าง มีประโยชน์มีความสำคัญแล้วเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียว หลายด้านเลยทีเดียวโยม แต่วันนี้คงจะ พูดต่อไปไม่ไหวเพราะเวลาไล่ล่ามาเต็มทีแล้วคุณโยม ฉะนั้นเอาไว้ฟังโอกาสหน้าโอกาสต่อไปนะคุณโยม นะแต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะเอาวันศุกร์นะน่าจะเป็นวันศุกร์ท่านใดสะดวกก็ขอเชิญเจริญพรมาฟังได้นะ มาฟังว่าบุญเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างไรช่วยเราได้อย่างไรช่วยอะไรเราได้บ้างทั้งในภพนี้แล้วก็ในภพต่อๆไป ฉะนั้นวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลเป็นนิจเมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจง เป็นผู้มีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ กระผมก็ขอโอกาสขออนุญาตเพื่อเป็นต้นเสียงในการกล่าวนำอุทิศส่วนบุญกุศลแล้วก็ให้พรเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านกล่าวตามอาตมานะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญกุศล ในการถวายทาน รักษาศีล และฟังธรรมเป็นต้น ขออุทิศให้ แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหาย พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ เจ้ากรรมนายเวร ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ พร้อมทั้งเทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แห่งนี้ อยู่ณที่บ้านของข้าพเจ้า และที่อื่นๆขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับรู้แล้ว โปรดอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญกุศล กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ และบุญขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้า จงเข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการ อันใกล้นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขภาละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคาลัง รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเธอ สาธุสาธุสาธุ